เดี๋ยวมาเล่าเรื่องประวัติของการจัดตั้งกลุ่มของกลุ่มหม่อนไหมสุโขทัยนะคะ แรกเริ่มเดิมทีก็พื้นเพเป็นคนอีสานเนาะก็ทำกันพ่อแม่ก็เลี้ยงไหม แต่สมัยก่อนจะเลี้ยงเป็นไหมทอผ้า ไหมทอผ้าอย่างเดียว แต่ทีนี้เนี่ย ก็มีเกษตรกรรุ่นใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะก็เลยมีแนวคิดว่า เอ๊ะเห็นจังหวัดอื่นเขาเลี้ยงไหมอุตสาหกรรมมีที่ขายได้ราคาดี ก็เลยจัดตั้งกลุ่มค่ะ รวมกลุ่มกันขึ้นมา ตั้งกลุ่มปีแรกถ้าจำไม่ผิดก็คือ หกสิบ สองห้าหกศูนย์ นะคะ ก็เริ่ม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 หาข้อมูลกันแล้วศึกษาหาข้อมูล ก็ออกไปดูพื้นที่ของเพื่อนๆที่จังหวัดตากเป็นญาติๆกันนะคะเขาเลี้ยงกันมาก่อน แล้วก็รวมกลุ่มกันก็ชวนกันไปดูงานกันอยู่ทั้งปีค่ะ ปีหกสิบวิ่งดูงานกันตลอดทั้งปีเลยยังไม่ได้ทำอะไร แล้วก็พอมาปีหกหนึ่งก็จะเริ่ม เอ๊ะทำยังไงดี ก็เริ่มเข้าไปหาศูนย์หม่อนไหม กรมหม่อนไหมที่แรกเลยเนี่ยก็ไปที่จังหวัดตาก เพราะว่ามีศูนย์หม่อนไหมที่จังหวัดตาก เขาก็เลยแนะนำให้เราไปที่จังหวัดแพร่ เพราะเราเราของเราเนี่ยเป็นเขตภาคเหนือนะคะ เราก็อยู่ที่จังหวัดแพร่ของขึ้นอยู่กับศูนย์หม่อนไหมแพร่ ปีแรกเลยก็ได้รับการสนับสนุนจากกรมหม่อนไหมแพร่นะคะ ก็ ตอนนั้นเป็นโครงการไทยนิยมยั่งยืนนะคะ ก็ให้ทุนของเกษตรกรมาสิบราย รายละ สองหมื่น บาท ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เอาเกษตรกรเนี่ยเข้าไปอบรม สิบเอ็ด วัน แล้วก็ หลังจากอบรม สิบเอ็ด วันเสร็จก็มีการสร้างโรงเลี้ยงทางกรมหม่อนไหมก็ สนับสนุนพวก เครื่องไม้เครื่องมือบางส่วน อย่างเช่นพวกผ้าลี่พวกอะไรก็เป็นอยู่ในงบประมาณ ห้าพัน บาทในตัวนั้นนะคะ เราก็เริ่มก่อตั้งกลุ่มกันจริงๆเลยจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนก็คือปีหกหนึ่งนะคะ ก็ทำกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็มีสมาชิกทั้งหมดปีแรกนี่สิบรายค่ะ ที่เข้าไปอบรมไปอบรมที่จังหวัดแพร่นี่คือยอมลงทุนไปนอนเลยค่ะ เพราะว่าความอยากจะเลี้ยงไหมกัน อยากจะมีรายได้ การเลี้ยงไหมดีอย่างหนึ่งคือมีรายได้ทุกเดือนนะคะ ถ้าเราทำจัดโปรแกรมจัดตารางให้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 เข้าล็อกนี่คือ มีแปลงหม่อนแค่หกไร่ ใช้รอบละสองไร่นะคะ ก็ก็จะได้วนกันไปเลยทุกทุกเดือน รายได้ก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณเอ่อ ต่อเดือนก็ประมาณหมื่นกว่าบาท ประมาณหมื่นห้าหมื่นหกอะค่ะ ถ้าว่าเราเลี้ยงได้เต็มที่แล้วก็ไม่เจออะไรเลย ในเขตพื้นที่สุโขทัยก็ดีอย่างหนึ่งที่ว่าสารเคมีเราไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่เหมือนเขตอื่น เราก็เลยเลี้ยงไหมได้ดีค่ะ พอมาปีหก สองเราก็ได้ทุนจากกรมหม่อนไหมอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็สนับสนุนเป็นพวก ปุ๋ยพวกอะไรอะค่ะงบประมาณตกรายละประมาณ หกหมื่น กว่าบาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ทำกันมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้ก็คือประมาณ ปีหกเจ็ดนี่ก็ ห้าหก ปีเข้ามาได้แล้วค่ะ กลุ่มเราก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ณ ปีนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกสองรายกำลังดูงานกันอยู่ค่ะ ในปีหกเจ็ดนี่ก็คิดว่าสมาชิกน่าจะเพิ่มขึ้นอีกอะค่ะ ค่ะถ้ามีเกษตรกรท่านใดสนใจที่จะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมก็ติดต่อที่กลุ่มได้เลยนะคะ วิสาหกิจชุมชนปลูกหม่อนเลี้ยงไหมตำบลตลิ่งชันนะคะ หนองเตาปูนติดต่อได้เลยค่ะ ติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ธารทองทิพย์บุญพาค่ะ ไหมอาสาของจังหวัดแพร่